โศโศภณ
ตอชเฮ้ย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 
คิดว่าระบบการศึกษาในประเทศไทยนี่เป็นยังไงคะ
ฮะ กรีดร้องไห้ไปเลยค่ะขนาดแฟนเพื่อนเรายังไม่ชอบเอออ่ะกูไปก็ได้อ่ะอุ้ยไม่ตรงกับนิสัยไม่ตรงกับ personality เราเลยมันแบบ
เออเออเข้าใจเข้าใจ หนึ่งสองสามสี่สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องสองเอาใหม่สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suu Pream นะคะกับรายการอยากรู้อยากเห็นนะคะและวันนี้แขกรับเชิญของเรานะคะเป็นคนที่คิดคอนเทนต์กับรายการนี้ให้เรานะคะนั่นก็คือ โศโศภณ
ตา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำแนะนำตัวหน่อยค่ะคุณพี่โส
สวัสดีค่ะ ค่ะก็ชื่อโสนะคะก็เพื่อนๆก็เรียกโสที่จริงอ่ะหลายคนไม่รู้นะว่าเนี่ยชื่อแบงค์
อ่า เอาจริงเหรอเออรู้เหมือนกันชื่อแบงค์เหรอ
เออ เอออันเนี้ยชื่อเล่นชื่อแบงค์แต่แบบชื่อจริงเราชื่อโศภณไงแล้วตอนประถมอ่ะมันมีเพื่อนอยู่สองคนที่ชื่อแบงค์เหมือนกันก็คือเรากับเพื่อนอีกคนนึง
อ๋อ อืม อ่า อ่า อ่า
แล้วพอเนี้ยก็อ่ะเพื่อนคนหนึ่งก็ชื่อแบงค์ไปแล้วถ้าเราชื่อแบงค์อ่ะก็ซ้ำ
อ่า
เลยครูเขาเรียกเราว่าโสเพราะมาจากโศภณไงนี่เพื่อนเขาติดมาโสตั้งแต่ประถมยันมัธยมมหกไง
อืมอ๋อ อันนี้ก็คือที่มาของชื่อโส
ใช่ค่ะ
อยู่มหกทับสิบสี่เนาะ
yes
โสน่าจะรู้คอนเซปต์รายการเราแล้วเราจะพูดเรื่องการเรียนแล้วก็กิจกรรมแล้วก็ความรักนะคะอ่ะเราจะมาเริ่มที่หัวข้อแรกกันเลยเกี่ยวกับการเรียนนะคะก็คือทำไมโสถึงเลือกเรียนสายนี้คะอ่ะโสเรียนสายไหนห้องไหน
ใช่ค่ะ อ่ะอ่ะเรียนสายศิลป์ฝรั่งเศสนะก่อนต้องเกริ่นนำเลยก่อนอื่นเลยเราอ่ะเป็นคนที่ชอบภาษาอังกฤษอยู่แล้วชอบแบบชอบมากๆแต่ก็เหมือนเหมือนมีจุดหนึ่งที่เราอยากได้ภาษาที่สามโรงเรียนเราอ่ะมันมีให้เลือกสามภาษาใช่ไหมก็มีภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสเอ้ยสี่สี่ภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษาญี่ปุ่นภาษาจีน
อ่า อ๋อ อ่า อ่า
วันเนี้ยเราอ่ะชอบอะไรที่มันฝอๆไง
อืม
อังกฤษเราก็อ่ะพอได้งูปลาปลาไปแล้ว
อ่า
เหลือภาษาหนึ่งเลยไม่ได้คือภาษาฝรั่งเศสนั่นเองค่ะก็เลยเลือกมาเรียน
ฝรั่งเศสอ๋อ นี่ก็คือที่มาของการเลือกสายนี้
ใช่
โอเคตอนนี้ก็คือ
เอ้ยเดี๋ยวแล้วคุณพีมนะคะทำไมถึงเลือก
อ่า อ๋อ
อังกฤษอ่า
ทำไมถึงเรียนอังกฤษคือคือตอน่แรกอะในใจอะคืออยากเรียนญี่ปุ่น
ใช อืม
แต่อีกใจหนึ่งก็อยากเรียนฝรั่งเศสเหมือนกันแต่คือไม่เอาจีนเลยเพราะว่าเคยเรียนจีนแล้วที่โรงเรียนเก่าทีนี้ก็เลยเออหรือจะเรียนอะไรดีทีนี้อ่าด้วยความที่อังกฤษมันมาใหม่
อื ม อืม
แบบเข้ามาเป็นสายใหม่เนาะเราก็เลยโอเคงั้นเลือกอังกฤษดีกว่าเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ง่ายกับเราแล้วสามารถทำเกรดเข้ามหาลัยได้อะไรอย่างนี้เออพูดถึงเรื่องมหาลัยแล้วโสอยากเข้าคณะไหน
ใช่ โอ้ อ่า อ่าเอาตรงๆนะ อันนี้ไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนยกเว้นเพื่อนสนิท
อ่ะ อุ๊ยอันนี้ที่แรกอ๋อยกเว้นเพื่อนสนิท
ใช่ ก็คือคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะทุกคน
โอ้ธรรมศาสตร์อุ้ยแล้วแล้วคือเตรียมตัวยังไงตอนนี้เริ่มเตรียมตัวกันหรือยัง
ตอนนี้ก็เริ่มแล้วตั้งแต่ปิดเทอมเนาะก็แบบเหมือนมันว่างเราก็เลยไปซื้อหนังสือมาก็ตอนนี้ก็อ่านแกะ
อืม
แต่อ่านแต่แกะอิงนะแกะไทยยัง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 ไม่ได้เริ่มแต่เริ่มไปนิดนึงแล้ว
อืม
แล้วก็แพทเจ็ด
อ๋อแพทเจ็ดคือจะสอบฝรั่งเศสหรือเปล่าอ๋อ
เจ็ดจุดหนึ่งใช่เราต้องยื่นภาษาของตัวเองอะเข้าไปด้วยอืมแล้วก็เก้าวิชาสามัญ
อ๋อ อ่าสอบเก้าวิชาสามัญด้วยอ๋อแต่ว่าเห็นว่าปีนี้เขายกเลิกโอเน็ตแล้วว่า
อ่าค่ะ ใช่ ใช่เราก็เลยสบายไปตรงนี้
สบายไปเลย อ่ะต่อไปคืออยากจะถามโสว่าแบบว่าอยากให้แนะนำเกี่ยวกับสายการเรียนฝรั่งเศสสำหรับน้องมหนึ่งมสองมสามหรือน้องมต้นที่อยากจะมาเข้าโรงเรียนเราแล้วก็อยากมาเรียนสายฝรั่งเศสเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไง
อืม อ่ะสำหรับการเตรียมตัวนะพี่ก่อนเลย
อ่ะ อืม
อันนี้ถึงน้องมหนึ่งมสองและมสามเนาะพี่อ่ะไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยรู้แค่ตัวเองว่าอยากเข้าสิ่งเนี้ยอยากเข้าสิ่งที่มันเป็นแบบไปทางยุโรปไปทางตะวันออกเอ้ยตะวันตก
อ๋อ อ๋ออ๋อโทษโทษนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ตะวันออกหรือว่าตะวันตก
เออ เออในทางตะวันตกเราก็น่าจะสายนี้แหละเราเราก็เลือกเรียนพอเรียนมาเราต้องเปิดใจก่อนนะถ้าไม่เปิดใจอ่ะทุกภาษาแหละถ้าไม่เปิดใจเราจะไม่ได้เลยอ่าทีนี้ก็ต้องเปิดใจก่อนเออพอเปิดใจเสร็จแล้วเราเรียนมันสนุกว่ะมันไปเรื่อยๆมันไปเรื่อยๆรู้จักเพศของภาษารู้จักคำแต่ละโอ้ยมัน
อ๋อ อ๋อฝรั่งเศสมีเทศด้วยเนาะใช
ใช่มีเลอกับลาใช่ไหมอ่านั่นแหละก็สนุกเรียนไปก็สนุกพอเรามาสนุกแล้วมันก็ทำให้เราอยากเรียนอยากเรียน
่ อ่าอ่าใช่ อื
มากๆแล้วมันก็ทำให้เราเข้าใจเองนะคะ
ม อ๋ออยากให้รีวิวสายการเรียนอันนี้อีกนิดนึงได้ไหมแบบว่าสายการเรียนนี้มันแบบเป็นยังไงสังคมเพื่อนมันเป็นยังไงบ้าง
ถ้าสังคมเพื่อนนะถ้าเอาตรงๆเลยอบอุ่นมากเชื่อไหมห้องนี้มีห้องห้องห้องสิบสี่เนี่ยหกทับสิบสี่มีนักเรียนน้อยที่สุดในสายชั้นของมหกก็คือ
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
สิบแปดคนแต่เราอะมีอะไรอะเราปรึกษากันตลอดในห้องรุ่นพี่ที่จบไปแล้วได้มหาวิทยาลัยดีๆเขาก็จะมีคำแนะนำให้กับเราเสมอเลย
นี่ดีนะถือว่าเป็นวันแบบว่ายังกลับมาหาน้องอยู่อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่โดยที่เราไม่ต้องขอด้วยนะบางคนน่ะแบบว่ามาถามเลยว่าน้องจะเข้าคณะอะไรเหรอเนี่ยเนี่ยเขาจะเอาคะแนนมาให้เลยว่าเนี่ยเนี่ยคะแนนนี้นะคะแนนนะที่เราต้องยื่นเข้ามหาลัย
ถือว่าเป็นอะไรที่อบอุ่นมากเลยกับสายนี้นะคะแล้วก็อ่าคำถามสุดท้ายเกี่ยวกับการเรียนแล้วนะคะอยากจะถามความเห็นว่าคิดว่าระบบการศึกษาในประเทศไทยนี่เป็นยังไงคะ
ใช่ ค่ะก็สำหรับระบบการศึกษาไทยเนาะคือ คือหลายๆคนอะบอกว่า
เดี๋ยวเราขอบอกก่อนนะอันนี้เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของแต่ละคนนะคะแล้วก็
บอกก่อนนะว่าความคิดเห็นบอกก่อนเลยว่าความคิดเห็น
<laughs> โอเคนะคะทุกคนอย่าดราม่านะ
เออแค่ความคิดเห็นนะทุกคนต่างคนต่างมุมมองต่าง perspective อ่ะสำหรับความคิดเห็นของเรานะก็คือการศึกษาไทยอ่ะมันยังไม่ค่อยเท่าเทียมสักเท่าไหร่แล้วก็มันยังไม่ได้เต็มที่ให้นักเรียนที่ไม่มีทุนทรัพย์มากเท่าไหร่อย่างเช่นการที่ถ้าเด็กคนหนึ่งอ่ะไม่มีทุนที่จะไปเรียนพิเศษต่ออ่ะเขาก็จะได้ความรู้แค่อยู่ในที่โรงเรียนอ่ะอ่ะอย่างเช่นสถาปัตย์สถาปัตย์เราต้องใช้อะไรเข้ามหาวิทยาลัยต้องใช้วาดรูปต้องใช้
อ่า อ่า
อะไรโครงสร้างอะไรเยอะแยะเต็มไปหมด
อ่าซึ่งเราต้องไปเรียนหาเพิ่ม
เราต้องไปเรียนเราต้องหาเพิ่มเองแต่มันไม่ได้มี
ซึ่งบางคนที่ไม่มีทุนเขาก็จะไม่แบบว่าอืม
ใช่ อย่างเช่นเรียนออนไลน์เนี่ยอะ เรียนออนไลน์เนี่ยเรียนออนไลน์เลยนะบางคนนะไม่มีแม้กระทั่งโทรศัพท์อะ ไม่มีแม้กระ
อินเทอร์เน็ตก็ไม่ดีบางคนแบบอยู่นอกเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
บางคนก็มีแบบโทรศัพท์แค่เล็กนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่สามารถที่จะเข้า classroom เข้าซูมเข้า Meet ได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ ก็อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวก็เนี่ยมันก็ยังมันก็ยังเหลื่อมล้ำอยู่ ใช่
นี่ก็คือความเห็นส่วนตัวและก็จบกับการเรียนที่เราจะถามกันนะคะ ต่อไปขอเข้าสู่ช่วงกิจกรรมค่ะ ก็อยากจะถามว่าคุณโสเนี่ยคือแบบทำกิจกรรมอะไรมาบ้างรู้สึกว่าทีมเต้นกับขิงด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วก็
ขิงก็คือคลิปที่แล้วนะคะ ทุกคนไปดูได้
อ่ะไปดูได้เดี๋ยวจะแปะ
เต้ง
ไว้ตรงไหนสักที่
โอเค อ่ะคุณโสอยากจะถามว่าคุณโสเนี่ยตั้งแต่เข้าบุรีรัมย์พิทยาคมมาเนี่ยคุณโสทำกิจกรรมอะไรมาบ้างคะ
อ่ะ หนึ่ง
เอาตั้งแต่ม สี่ เลย
อ่ะตั้งแต่ม สี่ เนาะก็ได้
อ่ะ
cover dance
เออ cover dance
ส่วนม ห้าเนาะม ห้านะคะก็จะเป็น
<laughs> รู้สึกม ห้าเนี่ยคือแบบเริ่มยุคโควิดแล้ว เริ่มไม่มีกิจกรรมเท่าไหร่แต่ว่าก็จะมีกิจกรรมกีฬาสีมีกิจกรรมนิดนึงนิดหน่อยนิดหน่อยอะไรประมาณนี้
นั่นแหละยุคโควิดม ห้าก็จะยุคโควิดเนาะก็แต่แต่มันก็ยังมีกิจกรรมมาเรื่อยๆ
อ่า อ่าใช่
อย่างเช่นลงประธานไงอ่า
อ่าเอ้ยโซโซโสลงโสลงเบอร์ห้าเบอร์เดียวกับขิงอีก
ใช่แต่
อยากรู้ว่าโสเป็นอะไรแบบตำแหน่งในนั้น
อ่า ตำแหน่งเนี่ยจำไม่ได้เพราะเขาเลือกมาให้เป็น
<laughs> โอเค
เพราะว่ามันไม่มีตำแหน่งที่จะเป็นแล้วก็อ่ะเนี่ยโสก็ไปไปเลือกไปเอาอันนี้แหละมึงอ่ะเป็นก็เอออ่ะกูเป็นก็ได้อ่ะ
อ่า
แต่ก็พอไปดูอุ้ยไม่ตรงกับนิสัยไม่ตรงกับ personality เราเลยเออแล้วก็ตอช
เออเออเข้าใจเข้าใจ ต่ออยากจะถาม ดาร์ชคืออะไร
ตอชนะคะก็คือการการที่เรามันถูกใจอะไรบางอย่างแบบแบบมันมันอธิบายไม่ได้อ่ะมันถูกใจจนแบบเฮ้ย
อ๋อ
ตอชเหมือนละอ่า
อ๋อจบกับ Touch ไปแล้วนะคะอ่ะมีกิจกรรมอะไรอีกคะในม ห้ามีอีกไหม กีฬาสีอ่ะไหนลองเกริ่นเรื่องลีดให้ฟังหน่อยได้ไหม
กีฬาสีเนาะ อ่ะ ได้ได้ได้
อืม
ก็ได้เป็นรองประธานสีนะคะก็ประธานก็จะเป็นบาสเนาะนี่ก็เป็นรองประธานเป็นพี่หลีดละกันที่สอนน้องๆสอนท่าน้อง
อ๋อ อ่ะ อันนี้คือแบบว่าแกะท่าทำท่าอะไรกันเองหมดเลยใช่ไหม
ใช่แล้วเราไม่ได้มีการจ้างเราไม่ได้มีการอะไรเลยแล้วก็เราอะแค่ขออย่างเดียวขอให้ได้ติดหนึ่งในสามเราขอแค่เนี้ยเราแบบอ่ะขอให้น้องทำเต็มที่แล้วขอติดหนึ่งในสามแต่พอไปมาผลมันออกมาที่หนึ่ง
ขอประสบความสำเร็จดีใจด้วยนะคะอ่ะมีอะไรอีกไหม
ก็
ดีใจไหมอ่ะจริงๆดีใจเนาะ
อ่ะดีใจมากๆแบบ
มันตกใจด้วยแล้วเราไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้น
ก็แบบ เออเราไม่ได้หวังขนาดนั้นแล้วก็เราแบบฮะ
อ่า
เรากรีดร้องไห้ไปเลยค่ะก็เราเราไม่ได้หวังอยู่แล้วแค่แบบทำให้เต็มที่บอกน้องว่าทำให้เต็มที่เพราะว่าวันแข่งอ่ะเราซ้อมมาเหนื่อยมากแต่วันแข่งมันมีแค่วันเดียวมันมีแค่วันเดียวอ่ะฉะนั้นแล้วเราจะกักไปทำวันอื่นไม่ได้เพราะมันผลมันก็คือออกมาวันนั้นเลยเราก็ใส่ให้เป็นเต็มที่เราจะแพ้เราชนะแต่เราเต็มที่ไปแล้วมันจะได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลัง
อ่านี่คือในภาพรวมของม ห้าอ่าขึ้นม
ใช่
หกมาก็คืออ่ะม หกยังไม่ค่อยมีอะไรเลยเนาะเพราะว่าแบบว่าเออก็เพิ่งเปิดเทอมแล้วก็เพิ่งมาเรียนวันเนี้ยวันที่สอง
อืม
onsite นะคะก็โอเคก็คงไม่มีอะไรแล้วกิจกรรมโอเคจบกับกิจกรรมนะคะต่อไปเข้าสู่ช่วงความรั
อุ้ยความรักเหรอ
ก อย่างแรกเลยอยากถามโซสเปคเป็นยังไง
สเปคมันจะมีภายนอกกับภายในอะ
อ่าอ่าภายนอกก่อน
ภายนอกแล้วจะตัวสูง
อืมสูงกว่า
สูงกว่าประมาณร้อยเก้าสิบ ล้อเล่น
สักอ๋อตกใจหมดเลย
ร้อยแปดสิบอะไรแบบนี้ก็สูงกว่าอ่ะ
อ๋อ อ่าเอาแค่สูงกว่าแค่นั้นพอ
อ่ะแล้วก็ชอบคนที่เล็บมือเล็บเท้าสะอาด
เฮ้ยเออว่ะจริงๆด้วยมัน
มัน มันมันเป็นแบบ first impression อ่ะถ้าเราเห็นแล้วแบบ อื
หรือว่าชอบคนสะอาด
ม อืมชอบคนอ่ะเอออีกข้อที่สามก็คือชอบคนกลิ่นตัวหอม
อ๋อ เฮ้ยมันมีเสน่ห์เรารู้สึกเหมือนกันเรารู้สึกว่ากลิ่นตัวนี่คือเสน่ห์มันหอม
ใช่ เราเราจะไม่ไม่ไม่ต้องการแบบ แบบอะไรมากเลยอ่ะแค่คุณสะแบบเล็บมือเล็บเท้าสะอาดไม่มีขี้ใครตามคอซอกคอขี้ใครตามขาอะไรแบบเนี้ย อาจา
อาจารย์อ่าต่อนะคะเมื่อกี้อาจารย์มานิดนึงนะคะ
รย์ อ่ะเหลือละอ่ะอ่ะแบบไม่มีขี้ใครอย่างเนี้ยก็โอเคละ
อ่า อืมประมาณนี้สเปคภายนอกมีไหมมีไหม
อืม ใช่ ก็ชอบคนผิวที่ผิวดำแดดตอนสี่โมงเย็น
ประมาณไหนอ่ะ เล่นกีฬาเหรอ
ก็เล่นกีฬาอะไรแบบเนี้ยเออมันแบบ
อ๋อ ซึ่งอาจจะเป็นที่ชอบที่โสชอบนะคะนี่ก็คือสเปคภายนอกมีไหมมีไหม
อืม อ่ะหมดละ
อ่าต่อไปเราจะพูดถึงภายในจิตใจ
อ่ะตัดสินใจแล้วอ่ะง่ายๆเลยขอคนที่ไม่เหยียดคนอื่นอ่ะ
อืมให้เกียรติให้เกียรติคนอื่น
ขอคนที่ไม่เหยียด ให้ ไม่ใช่แค่ให้เกียรติเราด้วยนะให้เกียรติคนอื่นด้วยแล้วไม่ชอบคนที่ผู้ชายปากแซบไม่ชอบคนที่ปากแซบอ่ะอืม
อ๋อ แบบว่าด่าคนอื่น อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ขนาดแฟนเพื่อนเรายังไม่ชอบเลยนะคนที่ปากแซบๆอ่ะเราจะไม่ยุ่งแบบเห็นหน้าเห็นได้แฟนเพื่อนเข้าใจว่าแฟนเพื่อนแต่แต่เราแบบ แค่เห็นหน้าเรายังไม่อยากมองอะแบบแค่แบบเฮ้ยทำไมปากแซบจังเลยวะ
อ๋อ อืมเขาดูไม่ให้เกียรติคนอื่นเนาะเฮ้ยเราก็ชอบนะคนที่ให้เกียรติคนอื่นนะมันดูเป็นแบบว่าเขาดูมีมารยาทเขาดูมีแบบว่าอืม
ใช่ อืม รู้รู้รู้แล้วว่าเนี่ยเป็นผู้หญิงก็แบบอ่ะแฟนสมมตินี่เป็นแฟนกันเราให้เกียรติกันอยู่แล้วในการเป็นแฟนแต่ถ้าคุณให้เกียรติแค่แฟนคุณอ่ะแล้วเพื่อนที่นั่งอยู่แล้วแบบเนี้ย
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยเนี่ย
เออเออเข้าใจเข้าใจเลย
อะไร แล้วคนที่หนักใจอ่ะไม่ใช่คนคนคนที่เออเนี้ยนี่เป็นแฟนเป็นคนที่เป็นแฟนจะหนักใจแล้วก็ฝากทุกคน ค่ะสำหรับช่องของ อืม อืม
แค่นี้
แค่นี้
โอเคค่ะก็ยังไงก็ฝากช่องเราแล้วก็ฝากช่องโสด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ขอบคุณโสนะที่มารายการเราถึงว่ามันอาจจะแบบไม่ได้มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณที่มาเล่าประสบการณ์หลอนอะไรต่างๆนานา
ใช่ ตื่นเต้นเวอร์
<laughs> ก็ยังไงก็ฝากไปดูคลิปหน้าแล้วก็ติดตามติดตามเอาใหม่ค่ะติดตามโสนะคะแล้วก็ติดตามช่องเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย